ทุกคนก็ออกไปเที่ยว แฟนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศหนาว ก็เลยอยู่ห้อง แล้วเราก็นั่งคุยกันว่าเออเนี่ยสักทีไหมอากาศดีๆ แบบนี้จะได้รู้ว่าบรรยากาศเย็นๆแบบนี้มันจะรู้สึกยังไงเร่าร้อนแค่ไหนอะไรเงี้ยแฟนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบให้เราเนี่ยร้อง หมายถึงว่าเวลามีอะไรด้วยเนี่ยอย่า ออกเสียง คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าเวลาเราออกเสียงอะอาจจะเป็นเสียงกระเทยเสียงผู้ชายออกมาแบบโอ้โอ้ เข้าใจไหมมันอาจจะแบบว่าขัด feel แต่วันนั้นเนี่ยชีบอกว่าไหนๆเพื่อนอะไม่อยู่ละ
อ๋อ
เธอร้องให้เต็มที่เลยเธออยากร้องเสียงแค่ไหนเธอเอาให้เต็มที่เลย แต่มันก็ต้องมีการแบบบิวเพลงกันขึ้นมานิดนึง แล้วชีเป็นคนที่ชอบเพลงมาช่ามาก ชีก็เลยเปิดเพลงมาช่าฟังอ๋ออ๋ออ๋อลั่นแบบเต็มที่แบบ
บทเพลงนั้นชื่อว่า
วิหลายเพลงมากที่มาช่ามาเนี่ย
เป็นเพลง
หลายผลงานเพลงมาก
พี่มาช่าจัดคอนเสิร์ต
โอ้โห
ไม่ใช่มินิคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตใหญ่มาก
คอนเสิร์ตใหญ่เสร็จสับเปิดประตูออกมาปึ้ง อ้าว Hi my friend ไม่ได้ไปไหนหรอ ไม่ได้ไปไหนเลย นั่งฟังพี่มาช่าร้องเพลงทั้งวันเลย